สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาให้ความรู้น้องๆเกี่ยวกับเรื่องภาษาในเพลงนะคะ ก็จะมาดูกันนะคะว่าคำหรือประโยคที่ใช้ในเพลงเนี่ยมีความหมายโดยตรงหรือความหมายโดยนัยอย่างไรบ้าง แล้วก็ทำไมถึงนำคำนี้มาเปรียบเทียบในสถานการณ์แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะวิเคราะห์ความหมายของคำให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะคะ ซึ่งคำศัพท์ที่เลือกมายกตัวอย่างให้ทุกคนฟังในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับฝนนั่นเองค่ะ โดยอย่างที่ทุกๆคนรู้กันนะคะว่าฝนเนี่ยมันก็มีหลากหลายประเภทหลากหลายลักษณะใช่ไหมล่ะคะ วันนี้เราก็จะมาดูกันว่าฝนที่ต่างชนิดกันเนี่ยพอนำมาวิเคราะห์ความหมายดูแล้วเนี่ยจะสื่อไปในทางที่เหมือนๆกันหรือต่างกันไหมอย่างไรบ้างค่ะ โดยคำที่ยกตัวอย่างมาในวันนี้นะคะ ก็จะมีคำว่า 비 ก็คือฝนนะคะ 봄비 คือฝนในฤดูใบไม้ผลิ 여름비 คือฝนในฤดูร้อน และโซนากีคือฝนไล่ช้างค่ะ ก็ไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นเพลงอะไรแล้วก็วิเคราะห์ความหมายได้อย่างไรบ้างค่ะ ไปที่เพลงแรกกันเลยค่ะ ก็เป็นเพลง Rainy Day ของ Asia Island ค่ะ
비가 와 오랜만에 비가 오지 말라 했어. 근데 한 달간에 나도 몰래 기다렸나 봐. Rainy day, rainy day.
ก็จะเห็นจากเนื้อเพลงนะคะ ที่มีเนื้อหาโดยรวมเกี่ยวกับการรอคอยคนคนหนึ่งแล้วก็หวังให้เขาเศร้าจากคนรัก แล้วก็กลับมาพักใจที่เรา แสดงว่า B ที่แปลตรงๆว่าฝนเนี่ย ในที่นี้อาจจะแปลความหมายได้ว่า เธอที่เศร้าจากคนคนนั้น หรือเธอที่ช้ำใจมาได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเพลงที่สองนะคะ ก็เป็นเพลงบมบีของซินส์ค่ะ
터미널에 내려온 적 없지. 바로 향하는 적 없이 사람들 사이로 내려본 비 늦으래도 내릴까 혹시. 봄비 봄비 내렸지 봄비. 우산도 없이 맞는 봄이지 봄비.
ค่ะ พรมบีก็คือฝนที่เกษตรกรรอให้ตกลงมาเพื่อเพิ่มความชุ่มฉ่ำให้แก่พืชผลในฤดูแล้งนะคะ ก็ถ้าดูจากเนื้อเพลงนี้จะเห็นได้ว่าเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับการรอคอยความสำเร็จ การรอคอยชื่อเสียง แต่ก็ยังมีความกลัวความสำเร็จนั้นอยู่บ้างนะคะ ก็ถ้าวิเคราะห์ความหมายของพรมบีหรือฝนในฤดูใบไม้ผลิในเพลงนี้แล้วเนี่ย ก็อาจจะได้ความหมายประมาณว่าความสำเร็จชื่อเสียงที่เขารอคอยอยู่นะคะ ค่ะ ต่อไปในเพลงที่3นะคะ ก็เป็นเพลงยอรึมบีของยอจาจินกูค่ะ
누구에게나 한 번쯤 쏟아지 여름비처럼 갑작스레 다가왔었던 사랑이 있겠죠. 빗소리
ค่ะก็จะเห็นว่าเพลงนี้มีเนื้อหาที่เกี่ยวกับความรักที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ โดยในที่นี้จากยอรึมพีที่แปลว่าฝนในฤดูร้อนเนี่ย เมื่อวิเคราะห์ความหมายดูแล้ว จะได้ความหมายของคำว่าความรักแบบยอรึมบี หรือว่าความรักแบบฝนในฤดูร้อนว่ารักที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นเพลงสุดท้ายนะคะ ก็คือโซนากีของ IOI ค่ะ
칠까 이 빗물도 내 눈물도 비에 젖어 추위에 떨고 싶질 않아요. 정말 언젠가 너무 차디찼던 빗물이 따뜻한 눈물이 되어 흘러내리겠죠. 괜찮아요. 금방 지나갈 소나기죠.
ค่ะโซนากีหรือฝนไล่ช้างเนี่ยก็คือฝนที่ตกลงมาแรงอย่างกระทันหันแล้วจากนั้นก็หยุดไปในทันทีนะคะ ก็ถ้าดูจากเนื้อหาของเพลงเนี่ยก็จะบอกเกี่ยวกับความทุกข์ความลำบากที่ถึงแม้มันจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนเนี่ยแต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเหมือนกับฝนไล่ช้างนะคะที่แป๊บเดียวก็หยุดแล้ว ดังนั้นโซนากีหรือฝนไล่ช้างในที่นี้เนี่ยอาจจะหมายความได้ว่าเป็นความทุกข์ความลำบากเพียงชั่วครู่เท่านั้นค่ะ ค่ะก็จะเห็นได้ว่าชนิดของฝนที่แตกต่างกันเนี่ยก็สื่อความหมายออกไปได้แตกต่างกันนะคะ ก็ถ้าหากทุกคนสนใจก็สามารถลองหาฟังเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับฝนดูนะคะ แล้วก็ลองวิเคราะห์ความหมายของมันดูว่าได้ความหมายว่าอย่างไรบ้างสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ตั้งใจรับชมและรับฟังนะคะ บ๊ายบาย